จิ๋วทำอะไรคะ
Oh my god.
พี่คะนะ
เด็กจิ๋วค่ะมีพัสดุมาส่งค่ะ เดี๋ยว ส่งมาให้แกะค่ะ
น้องของกล้องสีขาวเขาใหญ่
เกือบจะไม่ได้แกะแล้วค่ะ
ใหญ่ยิ่งของกล้องสีขาวอ่ะ ใหญ่เยอะ
โอเคเดี๋ยวเราแกะตามลำดับนะคะเดี๋ยวมีอีกค่ะมีอีกนะคะ
แม่คะหนูเพิ่งสังเกตค่ะที่ส่งมามีแต่กล่องใหญ่ๆค่ะ
ค่ะใช่หลังๆนี่มีแต่กล่องโตๆทั้งนั้นเลย
ฮัลโหลพิม สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันเด็กอยู่นะคะแต่ว่าแกะพัสดุอีกแล้วค่ะเยอะแยะ
เห็นไหมคะกองเอาไว้ข้างๆอันนี้ยังไม่หมดนะคะทยอยจากวันก่อนแล้วก็แกะวันนี้แกะอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สู้ๆนะคะเราจะแกะกันต่อไปเอากล่องไหนก่อนดีคะลูก
กล่อง ใหญ่สุดไปเล็กสุดค่ะ
กล่องใหญ่สุดแต่ใหญ่สุดมาก่อนค่ะ
โอ้ ใหญ่กว่าตัวน้องพิมพ์อีกนะคะเนี่ย
กล่องนี้นะคะคุณแม่อ่านก่อนลูกส่งมาจากนครราชสีมาเลย อ๋อ เดี๋ยวแม่หยิบทีละชิ้นแล้วน้องพิมพ์เซอร์ไพรส์
เป็นอะไรอะคะ
แม่ก็ไม่รู้เลยค่ะ1 2 3อะไรอะคะ
ดินน้ำมันค่ะดินน้ำมันต้องไปเอาดินน้ำมัน
อ๋อ ชุดทำวาฟเฟิล Play-Doh เหรอคะ
อ๋อ
โอ้ยอันนี้มันยับไปหน่อยนะคะดูสิอันนี้อะไรคะลูกเดี๋ยวคุณแม่จัดการก่อน
ค่ะ
มันบีไปหน่อยอันนี้อะไรคะลูกดูซิคุณแม่ก็ไม่รู้อะลูก
น่าจะเป็นพวกเครื่องเล่น
เป็นของเล่นนะ
ของเล่นค่ะ
หลายๆอย่างอันนี้ก็เป็นอ๋อเหมือนกันเขาเขียนไว้อย่างนี้ค่ะ
ขยับแล้ว
Toy Box Toy Box Let's Play Together ก็จะมีของเล่นหลายๆอย่างในนี้แน่ๆเลยคาดว่านะคะเดี๋ยวต้องลองเปิดดู
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นของเล่นน้องพิมดูซิคืออะไรคะ กันดั้มป๊าป๊าหรือเปล่า
กันดั้มป๊าค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะกันดั้ม
แล้วก็มี อันนี้ <laughs> อันนี้ขนมใช่ไหมคะ
เย่ขนมค่ะ
ขนมนะคุณแม่เห็นเนี่ยมันเป็น
คุกกี้ดาวค่ะ
คุกกี้ดาว
อยาก
แล้วก็ มีอันนี้อะไรคะเนี่ยน้องพิมดูซิ อันนี้เป็น ของเล่นสักอย่างหนึ่งอะเหมือน DIY ทำอะไรเนี่ยค่ะเหมือนมีให้โรยกากเพชรด้วยนะคะน้องพิมถือไว้
ของเล่นทุกอย่างค่ะ
แล้วก็จะมีอีกอันสุดท้ายเป็น ของคุ้นเคย
เคยทำแล้วค่ะ
ขนมญี่ปุ่นซูชิในเจอแล้วค่ะจดหมายเดี๋ยวเราจะได้อ่านกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่สวงนะคะอ๋อพี่สวง
พี่หลวงค่ะ
จากโคราชค่ะนครราชสีมาพี่ชอบน้องพิมพ์มากค่ะดูทุกคลิปเลยค่ะดูทุกช่องทางชอบน้องตอนทำอาหารมากเลยเลิฟน้องพิมพ์
ชอบมันตอนทำอาหาร
แล้วก็นำของไปบริจาคนะคะเป็นชุดแป้งโด เป็นชุดของให้ชอบนะคะ คุณแม่งงแล้วค่ะปลอเดี๋ยวนะลายมือไม่สวย บริจาคให้2กล่องนะคะปลอที่เหลือของน้องพริม เดี๋ยวนะคะ คุณแม่งงค่ะ คุณแม่งง คุณแม่ขอโทษค่ะ มีจดหมายหนึ่งค่ะ จ่ายที่ให้ไป210 บาท เอาเป็นพวงกุญแจน้ำพริมนะคะ คือว่าน้องอ่ะ ให้ตังค์มาด้วย บีในเนี้ย220 บาทค่ะ เขาเขียนว่าเขาส่งมาซื้อพวงกุญแจ ปกติเราให้โอนนะ สงสัยน้องคือยังไงไม่รู้ส่งมา ไม่ควรทำนะคะเด็กๆ เพราะว่ากลัวหายค่ะ ห้ามเอาเงินส่งไปรษณีย์เดี๋ยวมันหาย ไม่เป็นไร อันนี้คุณแม่ได้รับแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะลองถามไปดูนะคะ น้องสวงคะ คุณแม่ขอสรุปดังนี้ค่ะ แป้งโดชุดเล่นแป้งโด2กล่องบริจาค นอกนั้นให้น้องพริมใช่ไหมคะ แต่ว่ามีอีกจดหมายนึงบอกว่าให้น้องพิมพ์3กล่องคุณแม่ก็เพราะว่าที่เหลือมันมี5กล่อง ถ้าเกิดว่าคุณแม่เข้าใจผิดเนี่ยให้มาบอกเขียนบอกได้นะคะ คือตอนนี้ก็จะอันนี้ให้พริมนะคะ แป้งโด2อันบริจาคตามที่เขียนมาถูกต้องนะคะ
คุณแม่คะไอ้ในกล่องเนี้ยค่ะมันมีอะไรอยู่คะ
ของเล่นเนี่ยใช่ไหมคะที่เขียนว่า Toy Box น้องพิมพ์ลองแกะมาเดี๋ยวคุณแม่ตัดแล้วน้องพิมพ์แกะไหนคะ
อันนี้ค่ะ
อะไรอะคะลูก เป็นตัวต่อหรือเปล่า แม่ไม่เคยเห็นอ๋องอได้เหรอคะ
นะคะแบบนี้
อันนี้ยากแล้วเดี๋ยวต้องไปเรียกผู้เชี่ยวชาญด้านของเล่นมาช่วยนะคะ
อย่างเช่นเฮโร่ค่ะ
เจน่ากันเนี่ย มีเล่นเนาะมีอะไรอีกคะดูชิ้นต่อไปค่ะ เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
แล้วมีอะไรอีกคะน้องพิม
เฮลิคอปเตอร์ค่ะ
อะไรคะบอกป๊าป๊า
เป็นของเล่นค่ะ
อ๋อ
นะคะ
กันดั้ม
กันบ้างค่ะ
ใช่ไหมป๊าป๊าใช่กันดั้มไหมคะอ๋อมันเขียนว่า Transformer ไม่ใช่กันดั้ม
ไอ้ดามามา
ใช่ไหมตัวนี้ชื่ออะไร
ใครดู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 ไม่ใช่ใช่ไหนนะคะ
ไหนอะคะ อ๋อตุ๊กตาทหารแบบตัวจิ๋วๆอะเหมือนเรื่อง Toy Story อะใช่ไหมใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
และอันนี้อะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
งงเป็นดาวกระจายของนินจาค่ะรู้จักนินจาป่ะ
จ้ะค่ะ
นินจาคืออะไรคะ
ที่มาใส่ชุดสีดำๆแล้วก็ใส่
เตะ <laughs> นินจาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเคลี้ยงดาวกระจายเป็นอาวุธฟิวๆอย่างนี้ค่ะชิ้นสุดท้ายในนี้แล้วอะไรคะลูก อะไรอะ นาฬิกาค่ะ
เป็นนาฬิกาค่ะนาฬิกา
นี่ไว้ใส่ ตึ๊ดๆคือ Toy Box เนี่ยคุณแม่เข้าใจว่าในเนี้ยมันจะมีของหลายๆสิ่ง ซึ่งเวลาซื้อมันก็ปิดอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าในนี้จะมีอะไรบ้าง แล้วเขาก็บอกเขียนข้างๆบอกว่าสะสมของที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้ แบบมีเซตใหม่ๆออกมาสำหรับความพึงพอใจของเด็กๆอะไรเงี้ย ก็คือแปลว่าเหมือนกับ ในเนี้ยก็คือเหมือนคล้ายๆไข่จากไข่เงี้ย ไปไขไข่มาแล้วไม่รู้จะได้อะไร อันนี้ก็เหมือนกันไปซื้อมาเป็น Toy Box แล้วไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็จะแกะมา ก็จะมีอันนู้นอันนี้ที่เราแบบเซอร์ไพรส์อะไรแบบเนี้ย เหมือน surprise egg อ่ะ
เคมุขาแกะอีกกล่องเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ อีกกล่องแบบบี้นิดนึงนะคะบี้ระหว่างการขนส่ง
อีกทีนี้นึงขอดูเลยนะคะ อันนี้ต้องใช้กรรไกรค่ะป๊าป๊าสอนเทคนิคมาแล้วค่ะ
มัน อ๋อ เทคนิคอะไรคะ
ก็คือแบบกดลงไปอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหนี่ป๊าป๊า
ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห อันนี้มันจะกดแล้วจะบี้มากนะคะ เพราะว่ามันบี้อยู่แล้ว อะไรอ่ะ
กันดั้มอีกแล้วค่ะ กันดั้มอีกแล้วของโปรดปลาเยอะเลยค่ะ
อุ๊ย อันนี้อ่ะ
เฮลิคอปเตอร์อีกแล้วค่ะ
เฮลิคอปเตอร์เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ อาวุธ
อาวุธค่ะแต่พิมชอบนะชอบนะพิมชอบ
มีดดาบ น้องพิมชอบมากเลย ไอ้แบบเนี้ย มีดอันเล็กอันน้อยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แม่ค่ะอันนี้เหมาะสำหรับเฮโร่ค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อเหรอคะ เป็นของ แล้วก็มีไอ้แบบนี้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสงสัยมากเลยนะว่านี่คืออะไรอะลูก หนูรู้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
หรือว่าแกะ เดี๋ยวคุณแม่กำลังวิเคราะห์ ต้องแกะออกมาหรือเปล่า แกะออกมาจากเป็นชิ้นๆๆๆ แล้วก็ต่อ
หนูว่าพับนะ
พับ ผู้เชี่ยวชาญอยู่ข้างๆ เขาบอกว่าพับ
น่าจะพับไป
เดี๋ยวเราจะไปหาทางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิว เอาเฮ้ย มันอ้าออกมาด้วยค่ะป๊าป๊า อุ้ยหลุดได้ด้วยค่ะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราไปหาหนทางก่อนนะคะ ว่ามันเล่นยังไงนะคะ เราจะมาบอกนะคะ
ได้ด้วย
เราทำไงดี เรารีบปิดคลิปก่อนไหมคะ มันแจ้งแล้ว เราแอบวางไว้ก่อน
นี่นะคะแกะกล่องต่อไปนะคะแม่
ได้ค่ะ แกะเลย แกะเลย
เบามากเลยค่ะเบาแบบยกมือเดียวได้เลยค่ะ
วันนี้ของป๊าป๊าแน่นอนค่ะเด็กจิ๋ว
ฮะ มันเป็นรูปหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
อะไรอะคะ มี1ชิ้นเอง อ๋อ
ค่ะ
นี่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 
อ๋อมันเป็นลูกคางค่ะ
จึ้งใช่ไหม อันนี้เคยเล่น
นี่นะคะเป็นลูกคางค่ะ
เราเคยเล่นแล้วนะคะ แบบนี้ใช่ไหม น้องพิมเล่นเป็นใช่ไหม
ขอบคุณมากค่ะพี่สวงเดี๋ยวพิมจะทยอยแจกจีน่าเฮโร่ด้วยนะคะ
แบ่งให้พี่มาเล่นด้วยโอเค
แบ่งให้พี่ด้วยเรียน แม่ค่ะเลือกเข็มกัดกันค่ะ
ค่ะ ได้ นี่ไงแม่เตรียมไว้ละ
น้องพิมขอหลับตาเรื่องนะคะ
เดี๋ยวเลือก หลับตาเลือกเข็มกลัดให้พี่สองหนึ่งอันสำหรับของที่มาบริจาคนะคะ ตึงโชว์เลยลายไหนคะ
เย้ น้องพิมพ์เลย
ลายน้องพิมพ์ไปนี่ยื่นให้ป๊าป๊าดู ลายที่น้องพิมพ์ไปเที่ยวญี่ปุ่นใบไม้เปลี่ยนสี
คิดถึงตอนนี้สวย
ฮะตกลง
คิดถึงตอนนี้
ฮะตกลงให้ลายไหนคะลายนี้เดี๋ยวงงค่ะโอเคค่ะ
อย่าง คิดถึง คิดถึงอยากไป
ไหน
อยากไป
อ๋อเขาอยากไปใบไม้แดงอีก
อยากไป
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณพี่สวงค่ะ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ